อ๋อเพลงเพลงเพลงใช่ป่ะ
ต่อสายไหมครับ
โอเค
เจ้าหญิง เจ้าหญิงนี่ล็อกเหรอครับ
อันลองจักรวาลดิ
Oh,
ทำไม
no ร้องของเขาได้ไหมครับ อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ
ครับผม
กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ
เข้ามา
ใครคนที่เป็นคู่กั
ช้า
น
ๆมานะ
หนึ่งคนสำ
ใครคน
คัญ ที่เป็นคู่กั
คำว่าที่มันต้องตก
น
นะเอาใหม่
ใครคนที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญโน ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน
โอเคแป๊บหนึ่ง แอทแทกคำให้ได้มากกว่านี้
ครับ
จิกคำให้ได้มากกว่านี้หนึ่งคนสำคัญ แล้วมีอะไรมีเอื้อนบ้างเมื่อกี้เนี่ย ลองไหม
No
No ที่ชีวิต
ที่ชีวิต
ที่ชีวิตรอคอย
รอ ที่ชีวิต
รอคอยดีกว่า
รอคอยอยู่ไหน
ไม่งั้นจะยืดไปหมดละ ที่ชีวิต
กระชับขึ้นเหรอิ
ที่ชีว ตรอคอยโอ้เรื่อยเปื่อยมากเลย
ที่ชีวิต
ชีวิตรอคอย
รอคอยอยู่ไหน
อยู่ไหน อ่าโอเคเอาใหม่ เอาใหม่นะเริ่มต้นใหม่
ครับ Oh, oh, no.
หายใจ
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ
หายใจลึก
ใครคนที่เป็นคู่กั
แล้วช้าๆ
น กั
กัน เออให้มันให้มันตกเป็นตกให้ยกเป็นยก
น กั น
ใครคน ที่เป็นคู่
ที่เป็นคู่กั น
ใช่ปะเดี๋ยวไหมกันไม่มีอะไรเลย กัน
ใครคนหนึ่งคู่กันอย่างนี้ได้ไหมครับ
เออแล้วแต่ อะไรอะไรจะเอาเอาไง
ผมตอนแรกผมคิดไว้แต่ผมไม่กล้าร้อง
อ่ะลองลองให้ให้ฟังเอาใหม่หนึ่งสองไป
ใครคนที่เป็นคู่กั
เอาเรือไป
น
กั
กัน
นเอาโน้ตได้ยัง
กั น
กันนะ
กัน
เอาใหม่ดิใครคน
ใครคนที่เป็นคู่กั
กั
น
น
กั
กันพี่ว่ามันต้องลากนะเพราะมันต้องลากนะ
น
กัน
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 เอาใหม่ดิใคร
ใครคนที่เป็นคู่กั
กันมันเร็วไป
น แล้วก็เอาแบบเดิมก็ได้ครับ
กั น
กัน
กัน
ใครคน
อันเดิมร้องไง
ที่เป็นคู่กั
กัน
นอันเดิม
เออกัน
อันนี้พอกว่าใช่ไหมครับ
เออเพราะอันนี้เพราะกว่า
ได้ครับ
เอาใหม่สามสี่
ใครคนที่เป็นคู่กั
แต่แท็กอีกนี้กัน
น กั
กัน
น หนึ่งคนสำคัญ
โนไหมโนไปไหน
หนึ่งคนสำคัญ no
หนึ่งคนสำคัญ no
no ที่ชีวิต
พยายามพยายาม หนึบหนึบไว้หนึ่งคนสำคัญ
หนึ่ง
no
หนึ่งคนสำคัญ no
no no เออ
no
no เอาอะไรนิดนึง no
หนึ่ง หนึ่งคนสำคัญ no ที่ชีวิต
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 รอ
รอคอยอยู่ไหน
ต่อ นี่จาก
ตะวันแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ
ฉันลงลอย ฮ่า ฮ่า
หาเธอ
เออโอเคต่อนะต่อไป
อยู่ไหนใต้ฟ้าตรงที่ใดในบรรดาผู้คนหมื่น
ใต้ฟ้าตรงที่ใด
ใต้ฟ้าตรงที่ใด
ตรงที่ใดในบรรดาผู้คนหมื่น
ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบๆกายขอแค่ใครสักคน
โอเคเอาให้กันนะ จริงๆแค่นี้ก็ร้องได้แล้วนี่ก็จบแล้วนี่ถูกปะ
ครับ อ่ะผมติดคำเลย
อืม
ยาก อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจะวันจะพาให้ฉันพบเธอ
อย่าปล่อยให้มันหลุดแบบเออหลุดไปเลยค่ะ อีกที คน คนเริ่ม